นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ More Money Than God Hedge Fund and the Making of the New Elite ของ Sebastian Mallaby เมื่อการที่เราลงทุนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่ยากมากๆถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีกลไกหนึ่งที่ทำให้ระบบสามารถผลิตเงินได้ไม่อั้นสามารถที่จะเป็นแต้มต่อที่เหนือกว่าคนอื่นถึงแม้เราจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมายแต่แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ผิดกฎหมายในความหมายก็คือกฎหมายมันเอื้อให้ระบบต่างๆให้มันเป็นไปต่อในสิ่งที่ควรจะเป็น นั่นหมายความว่าการที่เราจนลงหรือบางคนรวยขึ้นมันอาจจะเป็นความถูกต้องของระบบหรือความผิดพลาดของระบบก็ได้ซึ่งทั้งนี้เราก็ต้องดูว่าระบบนี้กำลังสร้างผู้คนไปยังทิศทางใดถ้าเกิดสมมติว่ามันกำลังสร้างผู้คนไปยังทิศทางที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ควรจะเป็น เราก็ต้องกลับมามองให้ตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังมองนี้ถูกต้องจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติระบบนี้บอกให้เราทำบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นหรือแย่ลง เรากำลังทำอะไรและกำลังทำสิ่งใดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในทุกๆวันนี้ เรากำลังเน้นย้ำตัวเองจริงๆหรือเปล่าว่ามันเป็นทางที่ถูกต้องจริงๆอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น อย่างเช่นผมกำลังคิดว่าระบบสร้างให้ผมจนลงแต่ผมอาจจะมีฐานะที่ดีขึ้นหรือรวยขึ้นนั่นอาจจะหมายความว่าระบบกำลังสร้างให้ผมมีความผิดพลาดหรือเปล่ามันคือความผิดพลาดของระบบและระบบต้องการกำจัดคนที่ผิดพลาดนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งมันจึงมีเหตุผลว่าทำไมคนที่มีฐานะที่ไม่ดีจึงมากมายกว่ามากและทำไมคนที่มีฐานะที่ดีจึงมีแค่หยิบมือเดียวหรือหย่อมเล็กๆเพียงเท่านั้นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการลงทุนอย่างไรให้เรามีเงินมากกว่าพระเจ้านั่นก็คือการลงทุนที่ผลิตเงินให้กับเราเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ผมคิดว่าการที่เราเรียกว่าระบบนี้ก็อาจจะหมายความว่าคนที่ควบคุมระบบทั้งหมดหรือระบบนี้พยายามควบคุมเรานั่นแหละจึงเรียกว่าระบบในสิ่งที่ควรจะเป็น ถ้าเกิดสมมติเรามองไปที่ระบบของการเงินทุกๆการเงินเราเล็งเห็นว่าการพิมพ์แบงก์เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแต้มต่อที่ยาวนานพอสมควรมันคือสายป่านที่ไม่มีวันจบสิ้นในความหมายก็คือเราจะไม่มีวันล้มตายแต่เขาไม่มีวันล้มตายในทางทฤษฎีจึงไม่สามารถเป็นไปได้จริง รัฐบาล หรือว่าแม้แต่รัฐวิสาหกิจรวมไปถึงระบบต่างๆสามารถล้มละลายได้เหมือนกันแต่การพังคืนของตลาดนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบเส้นตรงมันจะเป็นแบบในรูปแบบที่เราไม่สามารถคาดการณ์มันได้เท่าไหร่อย่างเช่นการที่เราสังเกตว่าการเงินนี้มันสะท้อนเพียงจุดๆหนึ่งเท่านั้นเช่น GDP ของประเทศรวมถึงเศรษฐกิจมวลรวมต่อหัว per capita ต่างๆสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ตัวชี้วัดแบบกว้างๆแบบไม่ได้ specific หรือว่าชัดเจนว่าจริงๆแล้วระบบภาษีระบบการจัดการรวมไปถึงค่าเงินต่างๆมันมาจากที่ใดกันแน่ทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นจากดอกเบี้ยนโยบายของเฟดหรือว่าของประเทศต่างๆไม่เป็นธนาคารของเขาเองจะดึง กลเม็ดหรือกลยุทธ์ใดๆก็ตามให้เรานี้สามารถที่จะติดตามต่อไปได้แต่ไงแล้วก็ตามอย่าลืมเด็ดขาดสิ่งที่เราต้องสังเกตในวันนี้ให้มากที่สุดก็คือสังเกตเงินในกระเป๋าของตัวเองเราผลิตเงินแบบระบบไม่ได้แต่เราจำเป็นจะต้องทำตามแบบระบบในสิ่งที่ระบบมันบอกเราทั้งหมดจริงๆหรือเปล่าถ้าเรามีความเห็นต่างเราจะทำยังไงให้เงินมันงอกเงยมากขึ้นหรือเราจะพิมพ์แบงค์เหมือนกับระบบที่ระบบนั้นสร้างขึ้นมาระบบยังพิมพ์แบงค์ได้เลยทำไมเราถึงพิมพ์แบงค์ไม่ได้นั่นจะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นการตั้งคำถามที่ถูกต้องว่าเราทำอย่างไรให้เราพิมพ์แบงค์อย่างถูกต้องให้ถูกกฎหมายตามไปนี่เป็นสิ่งที่เรากรอบให้แคบลงว่าปัญหาของเราทุกๆอย่างที่เราทำในทุกๆวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญต่อเราจริงๆแต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างเช่นในการเกิดขึ้นบิตคอยน์นั่นเองเมื่อเราแทงข้างที่ได้ลงทุนมาหมดหน้าตักและลงทุนแบบคนมาก่อนกาลก็คงจะเป็นรูปแบบของการทำเงินในยุคสมัยหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังสร้างเงินจริงๆเราพูดในแง่มุมของการลงทุนและเราพูดในแง่มุมของการฝากเงินเมื่อเราจะฝากเป็นเงินไว้ที่ใดหรือว่าแห่งหนใดเราต้องการเงินดอกเบี้ยกลับคืนมาแน่นอนแต่ในระยะเวลาที่มันกัดกินเราทุกๆวันไม่เป็นกัดกินเงินชีวิตหรือเวลาเช่นเงินเฟ้อเอ่ยอะไรเอ่ยเราสามารถจะถามตัวเองได้จริงๆหรือเปล่าว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามีความรู้และข้อมูลที่เรามีทั้งหมดมันครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นเพียงแค่แง่งามหนึ่งแง่มุมหนึ่งของระบบที่มันกำลังสอนเราเราไม่อาจจะแยกได้หรอกว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้กับระบบกำลังบอกเราอะไรเป็นสิ่งที่ยากกว่าการที่เราจะรับรู้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าขอให้เรามีสติตื่นรู้และเข้าใจจริงๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่การลงทุนที่เราลงทุนมันเป็นอะไรมันคืออะไรแล้วมันสามารถสร้างกระแสเงินสดให้กับเราจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถสร้างเงินในระหว่างที่เรานอนหลับได้เราจะไม่สามารถที่จะร่ำรวยกับคนอื่นได้เลยเราทุกคนมีเวลาใกล้เคียงกันและเท่าเทียมกันแต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากที่จะมีมากกว่าคนอื่นเราต้องไม่ทำแบบคนอื่นเราต้องเป็นคนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยและทำตามในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าทางนี้จะเป็นทางที่คนน้อยคนจะเดินไปและแน่นอนคุณจะโดนข้อกังขาเต็มไปหมดมีคำถามมากมายว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นแบบนี้แล้วก็มองไปว่ามันคือความเสี่ยงหรือเปล่าแต่คุณย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าความเสี่ยงที่มากที่สุดของชีวิตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจจากความเห็นของตัวเองแต่มันเกิดจากความเห็นของคนอื่นเท่านั้นที่มันจะเพิ่มความเสี่ยงกับการเงินและการใช้จ่ายของคุณมากเกินพอดีทุกอย่างต้องอาศัยเวลาความมั่นใจความพร้อมเพรียงกันและการตระหนักว่าสิ่งที่เราตัดสินใจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งใดบ้างมองย้อนกลับไปในสิ่งที่เราเรียนรู้ในแง่มุมหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าโลกเราใบนี้กำลังสอนอะไรให้กับเราถ้าเกิดสมมุติเราไม่รู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่าเราไม่รู้ในสิ่งที่มันกำลังจะเป็นไปณวันนี้ผมอยากให้เราทุกๆคนย้อนกลับมาถามที่ตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรในชีวิตมากที่สุดต้องการเงินต้องการความมั่นคงหรือต้องการที่จะมีความสุขในชีวิตต่อไป ในรูปแบบต่างๆของชีวิตมันอาจจะไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัว เราจึงต้องย้อนกลับมาที่ตัวเองอยู่บ่อยครั้งถามตัวเองจริงๆถึงแม้เราจะเป็นระบบกองทุน hedge fund ระดับโลกเรารู้หรือเปล่าว่า hedge fund นี้มีความเสี่ยงที่มากมายกว่าคนอื่นเยอะและทำไมเขากำลังกำหนดโลกใบนี้เพราะเขากำลังซื้อและขายในจุดที่ทุกคนไม่ได้เห็นหรือว่าไม่ได้มาก่อนกาล เราจึงต้องมองเห็นและเล็งเห็นก่อนที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้มันเกิดขึ้นไปแล้วเราค่อยสังเกตหรือเราค่อยพบเจอสิ่งนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงคนแต่ละคนจะอยู่ในจุดแต่ละจุดที่ไม่เหมือนกัน hedge fund คือกองหน้าเขาจะไม่ต้องบุกทะลุกำแพงไปก่อนเตะผ่านแนวต้านแนวจุดที่มันเป็นแนวไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ง่ายเขาจึงจำเป็นต้องเริ่มก่อนแต่ความเสี่ยงเขาก็มากรวมไปถึงผลตอบแทนเขาก็สูงเช่นเดียวกันหลายครั้งที่ผมเห็น hedge fund หลายๆ hedge fund บนโลกใบนี้ที่พยายามจะทำผลตอบแทนที่สูงตลอดเวลาแต่เขาก็สามารถทำได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเมื่อช่วงเวลาหนึ่งนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเราจึงเรียนรู้ว่าคนที่กำไรไม่ว่าจะเป็นตราสารใดการลงทุนใดก็ตามเขาจะต้องเห็นก่อนและเชื่อมั่นมันก่อนพอเขารับรู้เขาก็จะลงมือกระทำพอเขาลงมือกระทำเขาเชื่อมั่นถือบ้างขายบ้างแต่แน่นอนเขาพยายามที่จะซื้อและขายในจุดที่เขาพยายามที่จะทำมันให้มันดีขึ้นพยายามพิจารณาตัวเองพยายามสังเกตตัวเองให้รับรู้ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ในวันนี้ก็คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือเราจะต้องหาผลตอบแทนให้ได้สูงต่อเนื่องเรื่อยๆและเราก็ต้องได้มากกว่าหนี้ที่เราเสียไปหรือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปในทุกๆวันนี่แหละคือกลไกที่สำคัญแบงก์ใหญ่ๆมีเงินมหาศาลแน่นอนว่าบริษัทเหล่านั้นก็ไม่อยากที่จะขาดทุนซึ่งหนทางป้องกันความเสี่ยงหลักก็คือแทงข้างที่เราจะเสียให้น้อยที่สุดเมื่อเราเบสหรือว่าเราแทงข้างในสิ่งที่เรามั่นใจว่าทางไหนชนะหรือข้างไหนแพ้เราก็จะเรียนรู้ว่าไม่เป็นกองทุน hedge fund หรือแม้กระทั่งตลาดทุนต่างๆเรามีเงินเรามีอำนาจเรามีโอกาสแต่ละคนก็จะรอจังหวะที่ได้กินปลาชิ้นใหญ่ได้กินก้อนเนื้อที่มโหฬารแน่นอนว่ามันไม่ใช่เวลาทุกเวลาที่เราจะออกล่าแบบนี้ได้ตลอดมันจะเป็นแค่ช่วงจังหวะสั้นๆเท่านั้นที่เราต้องกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างและนั่นแหละคือจังหวะที่สำคัญเวลาส่วนมากของตลาดทุนก็อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจซบเซาหรือว่าเศรษฐกิจไม่ได้คืบหน้าหรือกระเตื้องไปไกลมันก็จะเป็นออกข้างหรือว่าเรื่อยๆมาเรียงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนหน้าที่เราก็คือพยายามกอบโกยในช่วงเวลาที่ใช่เช่นตลาดขาขึ้น trend up เป็น bull market หรือว่าทุกคนเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามองอะไรที่มันดีเกินไปเราใช้จังหวะนี้แหละเพื่อกอบโกยบางสิ่งบางอย่างแต่เราก็ต้องมีเงินทุนเหมือนกันแต่ในช่วงจังหวะขาลงหรือช่วงจังหวะซบเซาเราแค่พยายามประคับประคองแล้วไม่ให้มันแย่ลงไปกว่าเดิมเท่านั้นเองแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีจังหวะที่ดีเราจงมีเงินทุนหรือมีกระสุนในการซื้อขายหุ้นต่อไป สุดท้ายนี้ตลาดทุนไม่เคยได้ผล ถ้าเรามองว่ามันไม่ได้ผล ซึ่งมันจะมีคนกลุ่มน้อยที่เล็งเห็นโอกาสในตลาดทุนแล้วก็มักจะได้เงินเสมอ นั่นคือการผลิตเงินอย่างไม่จำกัดนั่นเอง ผมคิดว่าเงินต่อเงิน เงินต่อยอดเงินต่อไป ระบบทุนนิยม นิยมทุน เราจะไม่ต้องมีทุนเท่านั้นเราถึงจะต่อยอดไปได้ พยายามรักษาทุนนี้ให้ได้นานที่สุดและมากที่สุด อย่าพยายามใช้ทุนนี้จนหมด ทุนเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราจะต้องปลูกในดินที่ดี ในจังหวะที่ใช่ เราอย่าเอาไปปลูกมั่วซั่ว หรือว่าปลูกซีซัว สิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย จงใช้ทุนให้ก่อเกิดประโยชน์สูงที่สุด มีผลกำไรผลตอบแทน เก็บมันเอาไว้ อย่าใช้มันจะหมด ถ้าเกิดสมมติมันมีช่วงเวลาที่เราเป็นปี หรือเราต้องการให้มันเสริมสร้างให้สุขสำราญ เราสามารถใช้ผลได้ อย่าลืมเด็ดขาดแบ่งผลมาเป็นเมล็ดพันธุ์ แล้วปลูกมันต่อไป สร้างอาณาจักรของเราให้มันใหญ่มากขึ้น พอป้องกันความเสี่ยง ในวันที่วิกฤตมาหาเราแล้วมันจะพังคืน นำทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม จงจำไว้ว่าทุนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด รักษามันให้ดี แล้วนี่แหละคือที่ระบบแบงก์ ระบบทุกสิ่งทุกอย่างกำลังสร้างมันขึ้นมา คือเขามีทุนมหาศาลที่จะกำหนดทิศทางตลาดนั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ